มาจากวันนี้เราจะมาเมาท์มอยนิยายสายพรกันอีกแล้ว ใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วก็ใครที่จิตใจอ่อนไหว กรุณาเลื่อนผ่านไปอย่างรัวๆไม่ต้องหยุดพัก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพระเอกเป็นงูแบบไม่ให้บิด ไม่มีร่างคนพูดไม่ได้ แล้วก็จะเป็นงูไปจนจบเรื่องตลอดกาลนานเทินนะจ๊ะ เรื่อง Anaconda Mania คลั่งงู feel เมียงูหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไง setting ของเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นอนาคอนดาก็ต้องอยู่ในอเมซอน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเขตป่าที่ค่อนข้างร้อนชื้น ก็จะมีความอบอ้าวในบรรยากาศ มีความแบบว่าเร่าร้อน เอ๊ะ ใช่เหรอ นายเอกของเราหรือก็คือพ่อหนุ่มผมทองผมบลอนด์คนนั้นที่อยู่บนหน้าปกก็คือว่าเป็นลูกชายคนเล็กของเจ้าของสถาบันวิจัย ซึ่งสถาบันเนี่ยกำลังทำการทดลองปลูกถ่ายยีนเพื่อเพิ่มอายุขัย ซึ่งส่วนผสมของวัคซีนจะต้องใช้ยีนของอนาคอนดาแต่จะต้องเป็นอนาคอนดาที่ไม่ได้ผ่านการตัดต่อพันธุกรรม นั่นหมายความว่าอนาคอนดาทั่วไปที่ถูกเลี้ยงอยู่ในฟาร์มอนาคอนดาไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการทดลองนี้ได้ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเก็บยีนอนาคอนดาจากป่าอเมซอน พอนายเอกของเราได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยอาสาเข้าไปเก็บยีนของอนาคอนดากับทีมสำรวจ เพื่อที่ต้องการจะทำผลงานให้พ่อได้เห็นเพื่อให้พ่อภูมิใจอะไรอย่างนั้น แต่ตัวนายเอกเองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ในการเดินป่าเลยนะ แล้วก็คือแค่เดินเข้าไปก็เหนื่อยแล้วยังไม่ต้องทำอะไรเลย พอไปถึงที่หมายเนี่ยทีมสำรวจก็เลยให้นายเอกเนี่ยพักอยู่ที่แคมป์ก็คือไม่ต้องออกไปกับชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกไปก็เป็นปัญหาเปล่าๆอะไรเงี้ยนายเอกก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยไปอาบน้ำที่น้ำตก แต่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด และที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่ไม่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเมื่อไปถึงอยู่ๆก็มีอนาคอนดาตัวใหญ่เท่าฝาบ้านว่ายน้ำมาอย่างรวดเร็วผิดกับขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็นั่นแหละจ้ะโดนจับกินในแง่นั้นกว่าจะขึ้นมาบนบกได้ก็คือขาสั่นแล้วก็ต้องมานั่งรู้สึกผิดกับเพื่อนร่วมทีมอีกว่าคนอื่นเขาออกไปตามหาอนาคอนดากันแทบตาย ตัวเองได้ทั้งยีนอนาคอนดาแล้วก็ได้เจออนาคอนดาทั้งที่ไม่ออกไปไหนเลย ใจก็คิดว่านั่นคงจะเป็นความอัปยศครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต แต่ก็นะนิยายสายพรก็คืออืออากันทุกวันจนติดใจ oh my god แล้วหลังจากที่นายเอกกลับมาจากป่าอเมซอนจะทำยังไง จะเอาพระเอกมายังไงนะ แต่ก็คือเอามาได้นะบอกไว้ก่อน ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าหน้าอีกเหมือนเดิม เพื่อเสริมสร้างจินตนาการก็จะมีรูปประกอบขาวดำมาให้สี่รูปเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูกันเล็กน้อย ใครสนใจก็ไปตามกันได้